Part สองใช่ part ที่แล้วไม่สำเร็จเพราะว่า โมติกับ โมติร่างธรรมดากับโมติร่างไนท์ บอกเลยว่าไม่ปลอดภัย ใช่ มันไม่ปลอดภัยเลย โมติร่างธรรมดากับโมติร่างไนท์แพ้ไปได้สามรอบ ก็หมอชนะสองรอบ โอ้โหจริงดิ อ่ะฮะ Ready set three two one go shoot วันนี้ก็เตรียมแบตมาสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปเลยรันซอส Extreme Dash ไปเลยดันบัสเตอร์ฉันจะมาเลย มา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  Ready set three two one go shoot Extreme Dash Extreme Dash ไร้ที่จำกัดนะไร้ที่จำกัดไร้ที่จำกัด นะ Extreme Dash ไร้ที่จำกัด เรียบร้อย ทีมเราก็สามารถชนะได้ ต่อมาก็มาเบิร์สกัน เบิร์ดกันเลยกันนะ ตัวแรกต้องเป็นไอหานี่นอนเฮลไซ เรียกศูนย์ เทเปอร์อย่างนั้นใช่ไหม ตัวที่สองก็ต้องเป็นเฮลเชน เดี๋ยวว่าเฮลเชนเฮลเชน โอเค เฮลเชนเขียวได้ไหมอืมอืม เฮลเชนสีปกติป่ะ อ่า ยี่ห้าศูนย์ ไฮไฮดิโดใช่อุ้ยไฮทิปเปอร์ไฮทิปเปอร์อ่า ตัวต่อมาก็ต้องเป็น สี่เจ็ดศูนย์ เค มาเลยเฮลไซเฮลเชนเฮลริปเปอร์ อืม เดี๋ยวว่าวันนี้จะสั่งเฮลริปเปอร์ตัวใหม่อ่ะจาก Shopee ด้วยตังค์เก็บที่มีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบ แต่เขาไม่มีอะไรมากหรอกนะอย่างน้อยก็มีเบเวตแค่สักตัวหนึ่งละ โอ้โห ออนไลน์อยู่คนเดียว โอ้ย หนาวชิบหายโดนพัดลมจ่อหน้าเลย ไม่ได้โดนจ่อตามากกว่า three two one go shoot นี่จ้า โชว์จัดเป็น ไม่เข้าเอสทีมเลย ไปแล้วเอสทีมจ้า จ้า โชว์จัดเป็นเออ เอสทีมได้จะบอกมึงจำเนี่ย โทษกับเฮเชนะ มาเลย โอ้ย ใช้คิวทองตัวกากก็ได้บอกให้นี่ Ready set three two one go shoot ทำสายบาลานซ์แล้วไม่แพ้ทางใครนะ เอสทีมแดก เรียบร้อย เฮลส์ริปเปอร์ไปเลย ริปเปอร์อินเฟอร์โนไปเลย ในเกมเนี้ยใช้เบเบตของแฮชโบ ชุด รู้ไหมว่าเกมเนี่ยมันมักจะอัพเมเบตด้วย เก็บแล้วหยุดดีสักซ่า เด็กมาก รู้สึกว่าเฮลิเตอร์นี่น่าจะดีมากเขาต้องเลือกบอลเด็กมาแน่นอนตัวที่มั่นใจที่สุดก็คือ โยชิน น่าแหละคุณรอคอย ดูซิว่าเบิร์ดสามารถชนะได้หรือเปล่า three two one go shoot เรียบร้อยเบิร์ดชนะได้ อืมเดี๋ยวมาใครดี ฟินิกซ์ไหม ไม่มีเดนเมโกะดีกว่า เอ้า นี่ทีมโซดีแอกเลย ทีมอะไรวะ เอ่อไม่รู้ทีมอะไรอ่ะเดี๋ยวน่าจะมีโกสไซเคิลอยู่นั่นแหละ ชิ้นที่หมายถึงคือทีมที่มันแบบคิมสันการูด้า เข้าใจไหมอ่ะในศูนย์แปดศูนย์วะ อ่านี่ไงเจอแล้ว บีต้องใช้เป็นบีเกียร์บอล ใช่เกียร์บอลอยู่ไหนวะเกียร์บอล เกียร์บอลมันไม่ควรเป็นสีฟ้านะจริง รอรอรอแป๊บนึงนะ อืมต่อไปเราได้ไปจากกล่องไหนวะ เออ เกียร์บอลใช่ไหม แต่เรา ฉันเราว่ามีเกียร์บอลแค่อันเดียวนะ อันตรา อันนี้ อืมอืมอืม กิมสันการูด้าอะไรวะ สี่เจ็ดศูนย์พันพอย สี่เจ็ดศูนย์ ไม่ใช่ ต่อมาก็ต้องใช้บีทานพอย โกเลมล็อก หนึ่งศูนย์ อัตรานิดอันตรานิดเดน มีแค่นี้แหละ ฮะ
อ่าเราไม่ได้ไปอยู่กับทีมจีทีเหรอ
อะไร ให้เรา
อยู่กับทีมจีทีเหรอ
ให้เราทำไข่ได้อีกแล้วเหรอ เออ
ไม่ได้อยู่กับทีมจีทีแล้ว
อ่ะ ได้เลยนะ ทำงานเยอะ ทำงานเยอะ Three, two, one, go. เค้กด้วยเหรอ แล้วตอนเสร็จเราก็จะทำ part สามเอาลูกตัวใส่คอมโบ อุ้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถือว่าช้าอย่างนั้น three two one go shoot ไปแล้วครับแล้วเข้า ระดับจะอนิเมะว้าวเฮีย อืมไปเลยอืม อืม แล้วเสียแล้ว อย่าตะโกนซ่า รู้ไหมครับ up เดี๋ยวเป็นล็อกหนึ่งศูนย์อัลต้าฮิดเดน โคบอลเดรกสามสองศูนย์เทเปอร์ Three two one go shoot. เรียบร้อย ง่ายดาย ตัวที่ไม่น่า ตัวที่ไม่น่าดีนี่ก็คือคิมสันการูด้า ไม่ดิ เออใช่ตัวที่ไม่น่าดีคือคิมสันการูด้า มันคือทีมอะไรดีเบอร์ ไม่ไม่เลย เอออ๋อรู้แล้วจะเอาทีมอะไร จุดสูงสุดของ X Tower ทีมเพนดราก้อน ใช้เทเปอร์ขาวใช่ไหม เนี่ยแหละทีมเพนดราก้อนบิดยู บิดยูอ่ะนี่ใช่ไหม อ่ามันก็ไม่ต้องสนใจแล้วครับนั่นก็แค่เสียงมอเตอร์แหละครับ แต่แบล็คเชลว่าแบล็คเชล มันก็มีแบล็คเชลเปล่าวะ ขอโทษทีเราไม่แบล็คเชลอะ เอา เอาโคบอเอาเอาเอาเชลเตอร์เดรกก่อนนะทุกคน เอาเชลเตอร์เดรกก่อน เอาเชลเตอร์เดรกก่อนนะทุกคน เชลเตอร์เดรกก่อนแล้วอันนี้ต้องเป็นโคบอลดราก้อน นี่เป็นไฟสูงด้วย ซี ไอ้สีมันแบบเนี้ยอ่ะมันก็ใช้สีนี้แทนแล้วกันนะ ใช้ ถ้าจะใช้ถ้าจะใช้แบบนี้ว่าใช้สีดำเลยก่อน เย้เรื่องอะไรทำไมเกมนี้มันไม่อัปเดต Impact Drake มาสักทีวะ โอ้แอนโรเพกาซัสสี่หกศูนย์เอ ที่หายแล้วจะซิ่งมากเลยอ่ะ จะได้เกรส เฮ้ยจะจะได้คือจะสู้ได้ เหลือจะเชื่อ ไม่ได้เกรส โอเค three two one go shoot อันนี้ก็เราหมดแล้ว ทีมเมื่อกี้กับทีมนี้ก็เป็นแค่บททดสอบครับ อืม โอเค ต่อมาลองทีมมัลติใส่คอมโบดูครับ นี่เราเปิดอุตสาหแอโร่ โอ้ เก้าเจ็ดศูนย์ โลออกเท่านั้น อันที่หนึ่ง ต้องเป็น อุตสาหล็อต เก้าศูนย์บอล เออ ไม่ได้ล้อเล่น บอลแบบนี้แหละ แล้วก็ที่สามก็คือ บอล ไม่ล้อเล่นนะ อุตสาห์อาร์ค สามหกศูนย์ เคเตอร์ เบเบลดเบเบดเบเบดต่อมาก็ตระกูลไนท์ต่อใช่ไหม พอตระกูลไนท์เสร็จ ก็ ไม่ต้อง ก็น่าจะรู้นะว่าตัวอะไร ปืนอะไร ดราเดี๋ยวตระกูลดา เดี๋ยวตระกูลเดล เดี๋ยวที่แง่ในเนี่ยเขาเรียกเขาว่าอินฟอร์นอล โอ้ ก็ได้เลยที่สุด เนี่ยคือ มันบอกว่าที่ไม่ได้เกี่ยว B X C X ก็ต้อง U X ใช้ง่ายคือใช้ได้หมด ตัวเป็น X C เป็น X เหรอ แต่ก็เป็นไป สู้ได้นะ Three, two, one, go. มันจะได้ใช่ เรียบร้อยมอลตีของนักเรียน น่าเสียดายเลยที่ยังไม่ได้ออกวิสาดอาร์คเลย ตามคาดเป๊ะอาแต่มาตระกูลไนท์ ไนท์ ไนท์ชิล เก้าแปดศูนย์ โลแฟต อืมใช่แล้วแล้วก็ คือไนแลนด์ ไน แลนด์ ไนแลนด์ หนึ่งหกศูนย์ มันรักสามศูนย์ใช่สามหกศูนย์ สี่ห้าห้าสี่ห้าห้า ไม่เท่านี้ก็ ก็สามหกศูนย์ได้ ต่อมาก็เป็นไนท์แมว ไนท์แมว สี่ห้าห้า ใส่อยู่สี่ห้าห้า ห้า บิสบอลค่ะ ยิมโบเป็นปืน ทำไมมันยังไม่มี ร่างเทอร์โบมาสักทีอะ Three, two, one, go! Shoot! ปีแดง เรดโบ โยศาสตร์ โดนไล่ตีเบอร์เลย โอ้แบบเสียดาย ไปเลย ไหนและคอมโบโกงทับเบอร์ทุกครั้งแบบเถื่อน three two one go shoot โผล่มาสายป้องกันนี่ก็สายป้องกัน แต่เราเป็นสายป้องกันที่สามารถโจมตีได้ โดยการใช้พลัง ที่อะไรอีกเนี่ย มันไม่เลย กดถูกจังหวะซะด้วย จะบอสรักลูกแต่คุณบอส มาเลย ไน ไนแลน ไนเมลเออ ไนเมลแหละ ชุด ซาโย ซิมิโล ซาลิโม กาลิมาซา ซาโย บิสมิโล อีดาคุณดาคุณรานต่อมา เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันจะให้ภายในไม่กี่วินาที เบื่อเยอะ เดี๋ยวต้องใส่ ต้องใส่แรงเสียดทานเข้าไปหนึ่งหกศูนย์ ซิ่งซิ่งเลย เกียร์แฟต ด้านด้าน เรื่องความเสียดทานในการตี ทำให้มีโอกาสเบิร์ดเยอะมากขึ้น ขึ้นแล้วก็ปิด ลัส ดันเด รันเดฟเก้าแปดศูนย์ ศูนย์คิด นี่อะไรคอมโบสุดตึงนะ ที่เราเคยแพ้มาแล้วเชิดเดรก โอ้โหชัดเจอกู จะแปดเลย เออไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ เราไม่มี การแบล็กเกอร์ เออเดี๋ยว ฮะ ไหนวะ คือยังไง อ๋อ Go ชุด ใช่ใช่ มั่นใจกับมันมากๆ ถ้าแพ้คือดาวหนูจองได้เลยยี่สิบสองนาทีห้าสิบเจ็ดวิ
เราไปทำงานแล้วนะ เรื่อง
Three, two, one, go shoot ไปเลยรัน สองรัน อะไร อ๋อรู้ละ นั่นหัวหอม อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเวลาสังเกตน้ำมันมันร้อนอ่ะมันจะขึ้น ไอ้ที่คือน้ำในกระทะมันมันผุดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีควันเห็นไหมเห็นไหมเห็นควันไหม
อืมเห็นครับ
เออถ้าเห็นควัน ไข่มันก็จะ ปอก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 อันนี้คือน้ำมันร้อนของแท้ แล้วก็รอไม่ต้องไปขยี้ไม่ต้องไปขยี้ เดี๋ยวก่อนมันไม่ทันได้ไข่ดาวลาบูบู
จะกินที่ร้าน
ตกลงจะเอาไข่ดาวหรือไข่เจียว
ไข่เจียว เรากินไข่เจียวบอกมี เดี๋ยวสองขีดก็พอเล่นได้อยู่ตอน ก็ต้องเป็นตระกูลเฮล เฮลไฟ เฮลเทน เฟเฟแฟนขับไปเบรได้ของจริงเลยเรา เป็นไหนโยเชน อ่ะ เฮลสลีปเปอร์ เฮลเปอร์หนึ่งหกศูนย์เกียร์ แฟตนี่ก็ดีอยู่แล้วเฮลเชนแล้วเช่นสองมีโอกาสโดนเบิร์นเยอะ ทำไปสี่ห้าห้าแทนแล้วกัน ลดความสูงมันหน่อย ริปเปอร์เก้าหกศูนย์ เริปเปอร์สี่หกศูนย์แทนแล้วกัน เดี๋ยวแบ่งคลิปนี้เป็นสอง part แล้วกัน ไม่หรอกรวมเลย คลิปนี้จะเป็น ไม่ถึงที่สุดนะ มันอย่างเยอะเลยคลิปอ่ะ three two one go shoot เฮลไซด์เฮลไซด์ แล้วเจอ เฮลไซด์คอมโบซิ่งอะไรของ ไปหน่อย สี่สตีทูปักเจอเขา โอ้โหเป็นไปไกลเลย ได้เว้ย แล้วอะไรจะไปจุดศูนย์กลาง เรา แต่เราก็ยังเป็นตัวเราอยู่ในนั้น เป็นเราเรา ยกไปสู่ไฟกันจ้าคนเลยเนี่ย ไอ้ยักษ์ที่พอได้ จบแล้ว ลาก่อน